เคยไหมครับ ชีวิตเหมือนติดลูปทำงานแทบตาย แต่เงินก็ไม่พอ ตั้งใจรักใคร แต่สุดท้ายก็เจ็บ พยายามดูแลตัวเอง แต่สุขภาพก็ยังพัง พยายามคิดบวก แต่มันก็ยังทุกข์อยู่ดี หลายคนเริ่มมองหาทางออก ไปดูดวง หาฤกษ์หายาม บนบานศาลกล่าว ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือบางคนก็เชื่อว่าชีวิตต้องเสริมดวง ต้องแก้กรรมถึงจะดี แต่มีบางสิ่งที่เรียบง่าย ไม่ต้องจ่ายเงิน ไม่ต้องไปหาใคร ไม่มีพิธี ไม่มีของมงคล สิ่งนั้นคือ ศีลห้า ศีลห้าไม่ใช่เรื่องของคนเคร่ง ไม่ใช่ของพระ ไม่ใช่ของนักบวช แต่เป็นพื้นฐานของคนที่อยากให้ชีวิตสงบสุขและมีพลัง ลองคิดง่ายๆ คนที่ไม่โกหก ใครก็วางใจ คนที่ไม่ลักทรัพย์อยู่ที่ไหนก็มีคนให้โอกาส คนที่ซื่อสัตย์ในความสัมพันธ์ ใจเขาจะมั่นคง คนที่ไม่เบียดเบียน ไม่ฆ่า ไม่ทำร้ายใคร ใครก็อยากอยู่ใกล้ และคนที่มีสติไม่พึ่งสารเสพติด เขาจะควบคุมชีวิตได้ดีกว่า แค่เริ่มรักษาศีลห้า เราจะเริ่มสงบ จากความสงบจะเกิดความคิดใหม่ จากความคิดใหม่จะเปลี่ยนการกระทำ และจากการกระทำจะเปลี่ยนโชคชะตาของทั้งชีวิต ศีลห้าไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นวิถีที่เปลี่ยนชีวิตคนมานับไม่ถ้วน เริ่มได้ที่เราวันนี้เลยครับ ศีลห้าคืออะไร เข้าใจง่าย ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน 1. ไม่ฆ่าสัตว์ เคารพชีวิต ใจอ่อนโยนไม่โกรธง่าย ไม่ได้หมายถึงแค่ไม่ฆ่าสัตว์ใหญ่ แต่รวมถึงไม่รังแก ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายผู้อื่นแม้ทางวาจาหรือจิตใจ ตัวอย่าง ไม่ตีหมา เตะแมว ไม่เบียดเบียนสัตว์เล็กเพราะความหงุดหงิด ไม่พูดทำร้ายใจคน แม้เขาจะทำผิด ผลที่เกิดใจเราจะอ่อนโยนขึ้น มีเมตตา และคนรอบข้างสบายใจเวลาอยู่ใกล้ 2. ไม่ลักทรัพย์ ใช้ชีวิตสุจริต จิตไม่ระแวง คือไม่หยิบฉวยของของใคร ไม่โกง ไม่เอาเปรียบแม้ในเรื่องเล็กๆ ตัวอย่าง ไม่ขโมยของจากออฟฟิศแม้จะเล็กน้อย ขายของออนไลน์ก็ซื่อสัตย์ส่งตามจริง ผลที่เกิดใจเราจะโล่ง ไม่ต้องหลบซ่อน ไม่มีความรู้สึกผิดติดค้าง และชีวิตจะได้ผลตอบแทนกลับมาอย่างโปร่งใส 3. ไม่ประพฤติผิดในกาม ซื่อสัตย์จริงใจ ไม่สร้างเวร คือไม่ไปยุ่งกับคนมีเจ้าของ ไม่นอกใจ ไม่แอบมีความสัมพันธ์ซ้อน ตัวอย่าง มีแฟนแล้วไม่คุยกับคนอื่นแบบคลุมเครือ เคารพครอบครัวของคนอื่น ไม่ทำให้ใครเสียใจ ผลที่เกิด ความสัมพันธ์มั่นคง คนรักไว้ใจ ชีวิตคู่ราบรื่น ไม่มีเงาเวรเงาบาปตามมา 4. ไม่พูดโกหก วางใจได้ น่าเชื่อถือ มีพลังในคำพูด คือไม่พูดหลอก ไม่พูดบิดเบือน แม้เพื่อผลประโยชน์ ตัวอย่าง ไม่พูดขาวเป็นดำ แม้จะขายของได้ พูดตามจริง แม้จะเสียเปรียบบ้าง แต่เกียรติยังอยู่ ผลที่เกิด คนจะเชื่อถือในคำพูดเรา พอพูดอะไรออกไป คนจะเชื่อและเคารพ ซึ่งนั่นคือทุนชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้ 5. ไม่เสพของมึนเมา รู้ตัว มีสติ ชีวิตมีทิศทาง ไม่ได้หมายถึงแค่เหล้ายา แต่รวมถึงสิ่งใดที่ทำให้ขาดสติ เช่น การพนัน ยาเสพติด หรือแม้แต่ความลุ่มหลง ตัวอย่าง ลดการดื่มเพื่อไม่ให้ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ไม่ใช้สารกระตุ้นที่ทำให้เราเผลอใจ ทำเรื่องผิด ผลที่เกิด สมองโล่ง ชัดเจน มีวินัย มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ และสามารถควบคุมชีวิตได้ดีขึ้น
สรุปส่งท้ายครับ ชีวิตที่ดีไม่ได้เริ่มจากโชค ไม่ได้เริ่มจากการดูดวง เสริมดวง หรือหวังพึ่งปาฏิหาริย์แต่เริ่มจากใจของเราเอง ใจที่สะอาดจะมองชีวิตได้ชัด ใจที่ไม่เบียดเบียนจะสงบและมีความสุขกับสิ่งที่มี ใจที่ไม่โกง ไม่หลอก ไม่พลาดพลั้งด้วยอารมณ์ จะนำพาชีวิตไปในทางที่มั่นคง และเครื่องมือที่ทำให้ใจเรากลับมาอยู่ในจุดนั้นได้ง่ายที่สุด ไม่ใช่สิ่งของ ไม่ใช่พิธีกรรม แต่คือศีลห้า หลักธรรมง่ายๆ ที่พระพุทธเจ้ามอบไว้ให้ทุกคน เพื่อใช้ปกป้องตัวเองจากการหลงทางในชีวิต แค่รักษาศีลห้าวันละนิด ใจจะนิ่งขึ้น พอใจนิ่ง ปัญญาจะเกิด พอมีปัญญา ชีวิตจะเลือกทางที่ดีได้ โดยไม่ต้องงมเข็มในทะเลอีกต่อไป ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่า ชีวิตมันช่างวุ่นวาย สับสน หรือเหนื่อยล้า ขอให้ลองหยุดแล้วกลับมาดูว่า เรากำลังใช้ชีวิตแบบไหน เรากำลังสร้างกรรมแบบเดิมๆ หรือเรากำลังสร้างทางใหม่ให้ตัวเอง เริ่มต้นด้วยการรักษาใจ เพราะเมื่อใจดี ชีวิตจะดีตาม และศีลห้าคือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่สามารถเปลี่ยนปลายทางทั้งชีวิตของคุณได้จริงๆ ขอบคุณที่รับฟังครับ หากคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้มีประโยชน์ ฝากแชร์ต่อให้ใครสักคนที่คุณรัก เผื่อว่าศีลห้าจะเป็นของขวัญเล็กๆ ที่เปลี่ยนชีวิตเขาได้เช่นกัน